สวัสดีค่ะ
Sawadee krap.
ตอนนี้เราอยู่ที่บางเสร่ค่ะ บางเสร่เอ่อไม่ไกลเท่าไหร่จากแถวพัทยาเหนือพัทยาใต้เนาะเนี่ยบางเสร่
Wie heißt das hier, Schatzi?
บางเสร่ บางเสร่
Mhm.
บางเสร่
Bangsa,
เออ
Bahn,
บางเสร่อากาศดีมากค่ะ
Serie.
อากาศดีมาก แล้วที่เราพักนะจะอุ้ยรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีแบบอันนี้มากเลยค่ะ
Suchse.
เป็น เป็น เอ่อ จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่ามีครบทุกอย่างเลยค่ะ ความสะอาด ความสีเขียวดอกไม้สระว่ายน้ำทุกอย่างเลยค่ะ เออ ตั้งแต่พักมาไปมาไปมาหลาย ๆ ที่รู้สึก ตรงนี้จะประทับใจประทับใจเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นเลย ประทับใจเลยค่ะ เนี่ยดูแบบสะอาดสะอ้านแล้วก็ห้อง เอ่อ ห้องนอนห้องน้ำอะไรสะอาดค่ะ ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทนะ แต่ว่าแบบอื้อฮือเป็นอะไรที่ เอ๊ะพักมาหลาย ๆ ที่นะ ทั้งเกาะช้างทั้งหลาย ๆ ที่ แต่ตรงนี้เนี่ยดีมากเลยค่ะ อากาศก็ดีไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่า แบบตื่นเช้าขึ้นมานกร้องจิ๊บจิ๊บแล้วก็อาหารเช้า จะเป็น breakfast หรือว่าจะเป็นอาหารไทยก็สั่งได้ค่ะ ดูจะให้ชมรอบๆสถานที่ค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ ดูค่ะ ทุกอย่างเขียวขจี สวยงามสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็แบบสบายค่ะ ตื่นขึ้นมาแบบนั่งชิวๆนั่งชิวๆริมสระว่ายน้ำแล้วก็ มีข้าวต้มก็ได้ อาหารเช้าก็ได้ดูค่ะ ดูสระว่ายน้ำอืม เป็นน้ำทะเลนะนี่เนาะ
Oben ist, oben ist ein Gym, ja.
เอ อ
Oben ist ein Gym, Sport. Oben zum Jog, also zum
เออ โอ้ข้างบนตรงข้างบนจะเป็น
Trainieren. Ne?
เอ่อสำหรับสำหรับออกกำลังกายค่ะ
Ein Gym. Ne?
มีออกกำลังกายค่ะ อืม
Ne, wie du sagtest, ist salziges Wasser.
อยากอยากอยาก อยากให้ชมค่ะ อยากให้ชม เผื่อผ่านไปผ่านมาจะหาที่พักอ่าอะไรยุ่งยาก เผื่อจะได้มามา เออ มาพักมาดูมาชมเนาะเออ จากตรงนี้ไปหาดหาด เอ่อ Wie heißt dieser Beach von Militär?
Äh, Militärbeach hier von Bangsaray, äh, diese Militär, äh, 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 also Marine, das ist die Marine, mein Schatz.
อ๋อ จากตรงนี้ไปไปหาดเอ่อที่ทหารเรือนะคะ จะไม่ไกลค่ะ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์หรือว่าถ้ามีรถนะจะสะดวกมากเลย
Ja. Äh, und von Bangsaray Eingang, nicht von der Sukhumvit Road. Das ist noch sehr gut, weißt du, das ist sehr angenehm.
อ๋อ จากจากบาง เสร่ โดยตรงไปเลย เมื่อวานนี้เราก็เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปรู้สึกจะแค่ประมาณสิบนาทีเนาะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวหาดดูค่ะ ดู เออ มาพักแล้วแบบสบายใจมากเลย เออ จากที่เนี่ย ตรงนี้เราจะ อ่า ไม่อยากนั่งข้างนอกก็นั่งข้างในอาหารเช้าค่ะ ดู ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เจ้าของเขาจะเป็นกันเองมากเลย <laughs> จะถามว่าเราจะเอาอะไร เอาอาหารไทยก็ได้ อาหารฝรั่งก็ได้อืม
Sehr schöner Kaffee hier.
อื
Bohnen, Bohnenkaffee auch sehr schön.
ม เนี่ย กาแฟสามีบอกกาแฟ
Wie in,
ก็อร่อย
so wie, so wie in Deutschland, ne?
<laughs> เขาบอกว่า อุ้ยเหมือนฉัน เหมือนฉันอยู่เยอรมันเลยอ่ากาแฟ
Ne?
แหม
Ne?
ดูค่ะเอ้ยเนี่ยเป็นเป็นความสุขค่ะ สุขกระใจเนาะความสุขกระใจ เพราะว่ามันคือบรรยากาศมันให้นะ แล้วก็เอ่ออำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็ดีค่ะ
Mhm.
ดู อืม ดูดอกไม้ใบหญ้า <laughs> นะคะโอ้ยดอกอะไรคะเนี่ย อืม อืมหอมหอม
Na, Na, Natur pur, ne?
เนี่ย
Natur pur, Schatzi.
อ่ะ
Na, gehen wir hier mal rein in diese Zeile hier, Schatzi.
อื ม อ๋อ
Ja.
โอเคอันนี้เป็นรอบๆอ่ะอืมโอ้ค่ะ
Sehr sauber hier, ne? Sehr sauber hier wird.
สะอาดมากเลย
Die Blätter werden immer gleich aufge-,
สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบอืม
immer die Blätter werden gleich aufgefegt, ne?
อ่า
Ich habe hier noch nie ein Blatt
สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบมากเลย
liegen sehen. Ne?
อืมแล้วที่สำคัญไม่ใช่สะอาดเป็นระเบียบอย่างเดียวนะ คือดูแลค่ะ ดูแลแล้วก็เป็นกันเองกับกับแขกที่มาพัก อืมเราไม่อยากไปที่อื่นเลยนะเนี่ย <laughs> ดู
Ja, oh, sehr schön.
พี่ ชุน เอ้ย guck mal das ist original นะ
Ja, ja. Original.
เออของจริงนะคะ
Auch.
ไม่ใช่พลาสติก
Ja.
อันนี้ข้างบนค่ะ ชั้นบน ดู อ๋อเหมียวเหมียวก็ตามมาด้วย
Morning, hello.
Morning.
<laughs>
สวัสดีค่
Ja.
สวัสดีค่ะ
ะ อันนี้เขาให้บริการเราทุกวันด้วยความอบอุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออดูค่ะ ดู อืม
Wird gelüftet, ne, Schatzi?
เนี่ย
Guck mal hier. Das ist der. Na du.
โอ้ยเนี่ย
Guck mal, zwei, ne? Hier die
โอ้สวย
zwei.
ดูขึ้นมาอีกคืน
Ja, ja, was denn?
ดู
Ja.
จริงๆแล้วเราพักข้างล่างค่ะข้างล่างก็ก็ดีไปอีกแบบนึงเวลาตื่นขึ้นมาแล้วนั่งตรงตรงที่นั่งก็จะเห็นเขียวๆจับต้องได้ <laughs> สระว่ายน้ำด้วยข้างบนก็ดูค่ะมองไปจะเห็นภูเขาเห็นเขียวขจีค่ะต้นไม้ใบหญ้าโอ้ยชอบค่ะชอบชอบมากเลยเออพอได้มาเจอคงเดี๋ยวไม่น่าจะเดือนหน้าหรืออะไรคงคงต้องมาอีกรอบค่ะต้องมาอีกรอบอืมดูอือหือค่ะดูดอกอะไรคะนะ
<laughs> Mhm. Alles sauber hier, ne?
อย่าอย่าชื่น
Gewischt worden. Nicht nur, weil wir hier sind, auch das ist immer so, ne?
ค่ะ
Schön, sehr schön.
เขาทำเป็นกิจวัตรเลยเนาะเออแหมตื่นเต้นก็ใหญ่เลยเนาะ <laughs> วันแรกเลยค่ะพอเข้ามาอุ๊ยอะไรจะอย่างนี้เพราะว่ามันแตกต่างจากที่เราพักมาหลายๆหลายๆโรงแรมนะคะแตกต่างมากเลยแล้วราคาเขาก็ไม่แพงด้วยเนาะเออพอมาเจอเลยว่าอุ้ยตายเสียดายจังเลยเนี่ยมาเจอช้าไม่งั้นคงจะต้องมาตั้งหลายปีแล้วนี่ดู
Ja.
วีชุนนะเออชุน
Auch, auch hinter den Bungalows ist hier sauber.
อื ม
Also das hat man selten in Thailand.
อื ม อืม
Meist sind sie hinter den Bungalows richtig schmutzig.
เออคุณคุณฝรั่งเขาบอกว่าขนาดว่าข้างหลังข้างหลังบังกะโลยังยังสวยงามและยังสะอาดเลยมีดอกไม้มีต้นไม้ยังสะอาดยังเป็นระเบียบเลยเออเป็นเป็นความสบายใจที่จับต้องได้เนาะอืม Ist schön schön groß
Sehr schön. Ja, schön, ja.
so wie bei mir ne dieser
Ja, sehr schön. Sehr schön, ja.
ja
Ja, komm weiter.
ein
Ja, weiter mal.
bisschen
Sehr schöne Anlage, ne?
ฮะ
Gehen wir hier nochmal schauen.
ฮะ
Auch sehr schön sauber.
อ้าวเดินไม่หยุดเลยเนี่ย
Zart hier, ne? Guck mal.
ชอบใหญ่เลย
Ne?
ชอบใหญ่เลยเห็น
Ne?
สะอาดเป็นระเบียบแล้วชอบใหญ่เลย <laughs> เออเมื่อเช้าก็มีสั่งข้าวต้มค่ะข้าวต้มหมูสับอืมอร่อยมากเลยเออคุณผู้หญิงถ้วยหนึ่งคุณผู้ชายขอเพิ่มถ้วยหนึ่งสองถ้วย
<laughs> Hier, schöne Aussicht von dieser Seite, ne?
<laughs> มี ความสุข เออมีความสุขค่ะ
Guck mal. Herrlich, ne?
ดูค่ะอืม ความสุขความสุขที่สามารถเอ่อจับต้องได้เนาะ
Sehr ruhig, sehr ruhig.
Was sagst du?
Sehr ruhig, ne? Sehr leise hier.
อ๋อเงียบสงบค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนจะเงียบสงบแล้วก็แบบนอนสบายมากเลยค่ะ
Nix.
นอนสบายเลยเออดูค่ะดูทุกมุมทุก ทุกมุมทุกบรรยากาศค่ะดูอืม schön นะ
Sehr schön, ja.
เอาดิเอาดิ
Ja, sehr schön, ja. Ja, sehr schön, ja.
อืม
Ah, sehr schön.
Schön
Ja.
นะ
So, äh, wir zeigen auch äh, äh, noch die Bungalows von innen und auch die Zimmer von äh, innen.
อ๋อ อ๋อ
Sag mal.
คุณคุณฝรั่งเขาบอกว่าอยากอยากโชว์ข้างอยากโชว์ห้องข้างในค่ะ ว่ามันเป็นยังไงสะดวกสบายยังไงกว้างเล็กขนาดไหนค่ะ
Hm.
อยากโชว์ให้ดูข้างในค่ะ นะ โอเค ค่ะ
Okay, mein Schatzi.
โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ
Ne?
เดี๋ยวไปดูข้างในบังกะโลด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ
Sehr schön, ne?
Ja.
Jetzt, Schatzi, jetzt zeigen wir mal das Family Room hier an, ne? Das, das ist ja super, ne?
Ja, ja. Vorher haben wir uns umherum, ne, Umgebung, wie schön, ne, wie so, ne, und dann jetzt
Hier, ja, das, das, das schneide ich dann rein da. So, jetzt mal zeigen.
เอ่อจะจะจะขึ้นไปดู
Ja, ja, ja,
ห้องครอบครัวค่ะ ห้องครอบครัว
ja, ja.
จะเป็นยังไงอ่ามามาค่ะ มาด้วยกันค่ะ
Ne? Ne?
อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเห็นตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
Ja. Dann schauen wir doch mal rein, du.
Yes ใช่ไหม
Die Umgebung ist auch passibel, also
โอ้ค่ะ
oh, ist sehr.
โอ้ค่ะ โอ้ ค่ะ
Oh ja, das ist Deutsch, das ist schon wieder Deutsch hier, ne?
บัว ja
Oh,
อื ม
ist das aber nice hier.
ja
Ist das nice hier.
ถอดรองเท้าโอ้ถอด รองเท้าด้วยค่ะ
Oh, erstmal die Schuhe ausziehen.
อ่ะ
Family Room hier.
ถอดรองเท้าก่อนนะคะ
Herrlich.
แหม โดยอัตโนมัติเลยนะ ถอดรองเท้าโดยอัตโนมัติเลย
Mhm.
เพราะว่าเขาทำสะอาดสะอาดเนาะอื
Dann gucken wir doch mal. Warte.
ม
Gucken wir hier.
ดูค่ะ ถ้ามาทั้ง ครอบครัว
Das bin ich hier, ja. <laughs> Und
อ่ะ Das bin ich hier
ja, so, guck mal.
โอ้ย
Sehr schön mit den Gardinen.
อ่า
Man kann die Front sicherlich aufmachen.
อื
Das
ม
ist natürlich, ja, habe ich gesagt. Guck mal, man kann das in Schiebeelementen aufmachen. Dann sage ich also nur Schab, Zabai, Zabai, sage ich nur.
อืม
Der Wind kommt rein. Da wird im Swimmingpool gerade gebadet. Ja, ist das schön hier, ne? Das ist aber sehr schön. Herrlich, ja. Ne?
เนี่ย
Sehr schön.
อันนี้เป็นเป็นห้องครอบครัวค่ะ
Ja. Alles sehr offen gehalten.
ผู้ใหญ่สองเด็ก เด็กกี่คนล่ะ สามคนยังได้เนาะอืม
Ah, sehr.
ดู
Oh, schön. Hier gibt's aber Luft rein. Das ist sehr schön. Sehr schön gemacht.
อืดทีโท
Blick auf den Swimmingpool.
บาทนี่นะ
Ja,
ค่ะ
herrlich. Ganz toll.
ดูค่ะ อื
Ja.
มดูลมเย็นสบายเลยโอ้พอดีเราพักข้างล่างเนาะถ้าเรารู้อย่างนี้เราพักข้างบนเดี๋ยว
Ja, so. Ja. Ja, ja.
อาจจะคืนนี้มาพักข้างบนเนาะ โอ้ดีจังเลย ดูค่ะ สะอาดสะอ้านแล้วก็
Sehr zart, ja.
น่านั่งน่านอนเนาะเออ
Herrlich. Herrlich.
โอ้ค่ะ
Wollen wir mal Hongnamen noch mal schauen, mein Schatzi? Oh, schönes Sofa, sauber vereinigt. Da macht man sich raufsetzen, ne?
อืม
Du aufs Sofa, ne? Ich mach das gleich zu, Schatzi, ne?
เนี่ยโอเค
Guck mal hier.
อื ม
Hier zieht das schön. Also die Seite ist toll mit den Vorhängen gemacht.
อืม
So wie bei uns zu Hause in...
โอ้ยคุ้มมา
Ja, so wie...
ไม่กินนะคะไม่กินนะนี่ <laughs> เออ
Ja, so wie bei uns zu Hause, ne? Mit den Schiebeelementen, ne?
เนี่ยค่ะ
Na, ja, das, das ist natürlich vom Deutschen gemacht worden, ne?
อื ม Quality นะคะ
Ja, so, das ist
อ่ามาค่ะ อันนี้
große, ja.
ห้องนอนข้างใน
Das ist äh, zweite.
ปาทิโทบาทนี่เนาะอืมปาทิโทปาทิโทเนาะ
Ja. Mach mal ein bisschen die Jalousie hoch, Schatzi.
อ๋อเปิดขึ้นในเบื้องแนวเป็นว่าอ่ะเปิดก็เปิดค่ะนี่โอ้ปล่อยก็ได้
Okay, mein Schatzi.
<laughs> เอาเปิดให้เบื้องอ่าฮะอันนี้ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่เพราะว่าด้านข้างเขาจะเป็นจะเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านเนาะอืม
Okay, mein Schatz, ja, sehr sauber, ne?
เนาะ เป็นไงคะ
Sehr schön gemacht, ja.
เป็นไงฉันยังไม่ได้ดูเลยห้องน้ำนะ
Ja,
ดู
herrlich.
อื
Ja.
มปาดที่โถเบิ้ง
Ja, hier kann man Gas geben, ne?
เนี่ย ค่ะ
Duschen.
โอ
Na, hier kann man richtig herrlich, ja, schön.
้ดูค่ะ
Toll gemacht, ja.
โอ้ สะ อาด
Ja, sehr schön, ne? Guck mal, wie schön das.
เยอะ เออสะอาดแบบชอบมากเลยค่ะ
Ja.
สบายใจนะจะนั่งจะนอนก็สบายใจเนาะเออเพราะว่าเขาสะอาดเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
Ja. Ja. Ich. Oh, guck mal, hier ist alles Föhn drin.
อ๋ออันนี้เป็น
Ja.
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ค่ะ
Super, na, schöner Schrank
เนี่ย
mit den schönen Bügeln aus Holz.
อืม จะไม่มีกลิ่นอับเลยค่ะจะไม่มีกลิ่นอับเลยเอ่อเราอยู่เกาะช้างสองสามปีที่แล้ว
Ja.
location สวยมากเลยแต่ว่าตอนเวลาเข้าไปนอน นี่
Sehr schön, ja.
แบบหายใจไม่ได้เลยมันกลิ่นอับแต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยกลิ่นแบบอืม
Hm. Mhm.
เออมันก็คุ้มเนาะสบายใจราคาก็ถ้าจะเทียบแล้วก็ไม่ไม่แพง นะ
Dann denke ich, gehen wir nochmal zum Gym rüber. Gucken wir mal das Fitnessstudio an da.
ปาโซ อื ม
Aber machen wir gleich. Ne?
อืม
Beenden wir hier und dann gehen wir rüber, ne, mein Schatzi, ne?
ปาโซ อืมเขาบอกว่าอยากอยากอยากพาไปดูห้องออกกำลังกายเออ
Ne?
เอาพาไปก็พาไป
Ja.
อ้าวข่อยก็สิไปนำ <laughs> พาข่อยไปโลด
<laughs>
<laughs> ข่อยมักอืม
Hm.
เนาะ
Ja. Selbst die Fenster sind sauber, ne?
อย่าชุนนะ โซ
Hat man auch selten, ne? Und überall, wo ich jetzt drin war, war eine Uhr hing an der Wand, mein Schatzi.
อ่ะ เหรอ
Ja.
อ่าชุน
Ja. Na gut, mein Schatzi, dann gehen wir gleich mal rüber. Und dann schau.
ไปค่ะเราไปดูห้องออกกำลังกายเนาะ
Ja.
อืมเดี๋ยวว่าไปนี่ไม่เห็นถ่าโดน
So, dann gucken wir uns den Gym nochmal an hier, mein Schatzi.
ค่ะเดี๋ยวไปดูห้องออกกำลังกายค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้างอืม
Ne, ein, ne, ein Dis.
ดิฉันก็ยังไม่เคยเห็นค่ะ ครั้งแรกที่มา
Oh.
<laughs> ครั้งแรกค่ะ
Ne.
ครั้งแรกแล้วก็เขาฝรั่งชวนบอกว่าเราเราอยู่เราอยู่ต่ออีกไหมเขาบอกสักสองสามคืนปาติโท <laughs> อยู่เราจะไปอยากกลับบ้านได้ตอนนี้ so
Ja. Dann gehen wir hier mal rein.
อืม
Hier können wir ja, hier, hier geht's auch.
ดี อ่ะ
Auch die Schiebeelemente, genau wie wir sie in Udon haben.
อื ม ประตู เลื่อน
Oh, sehr schöner Gym hier.
อืมอ่ะ
Sehr geil.
สะอาดถอดถอด รองเท้า
Sehr sauber.
ถอดรองเท้า
Ja, das müsste ich auch mehr machen, ne?
อ่า
Bisschen. Oh ja, sehr schön, ja. Schöne Geräte.
โอ้
Ich kenne mich persönlich da nicht mit aus, aber sehr geil, ne?
อื
Zum Laufen.
มอื ม
Geile Aussicht dazu. Ne?
Ja,
Guck mal an hier.
ne? Schön sauber, ne?
Geile Aussicht. Sehr sauber, ja.
Perfekt.
Gerade sehr wichtig, ne?
อืม เอา
Guck mal, wie schön. Hast eine tolle Aussicht dabei.
สำหรับวิ่งเหรอคะเนี่ยเนาะ
Ne? Ja, sehr schön.
เราเฟน
Laufen, ja.
อ่า
Ja.
วิ่ง
Ja, guck mal, hier hast du
แล้วก็ปั่นจักรยาน ดูความดันดูหัวใจเนาะ
Hand, Hand, Handtücher, alles dabei.
เออค่ะ อื ม
Schön, ja.
อื
Ne? Sehr schöne.
มดูค่ะ
Ne? Und anschließend im Swimmingpool, ne?
อื ม
So.
ออกกำลังกายเสร็จเหงื่อเหงื่อออกก็ลงไปว่าย น้ำอื
Sind noch die deutschen Stühle, mein Schatzi.
มค่ะอื
Ne?
ม
Deutsche saubere Stühle, ne?
โอ้
Hier kann man auch schön relaxen dann, ne? Ja. Na, willst du ein bisschen laufen, mein Schatzi?
บ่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 เอา
Aber du, du hast ja keinen Speck. Das muss ja dein Mann machen, wa?
บ่เอา อืมอืม
Ne?
เขาบอกเธอจะลองลองวิ่งมาเอ้ยฉันไม่วิ่งหรอกเพราะว่า
Ja. Ne?
ขนาดนี้ฉันยังเหงื่อตกแบบฉันชอบ
Ja. Ja, ja.
แบบเออเดินข้างถนนตอกตอกตอกนะ
<laughs>
ชอบ
Ja.
มันวิ่งสิบ้าเอาเจ้าไปเจ้าท้องง่ายเจ้าไปเจ้าไปวิ่งโลด
Ja. <laughs> Ja.
ชื่นนะมาวิ่งนะชื่
Ja.
น
Herrlicher Wind, ja.
ชื่น
Schön, ja.
อากาศดีมากเลยค่ะ
Ja.
เออลม
Hm.
ลมวอยวอย เย็นสบายอากาศดีลมวอยวอยเย็นสบายเออข้างบนก็ดีนะ
Ja, schön, ja.
โอมออฟเชนเหรอ
Sehr schön gemacht hier, ja.
Ja, sehr schön.
Ja. Kann man, hätte ich nicht besser machen können, ne?
Das ist äh, Seite.
Das ist die Strandseite, wenn du nach Bangsaray runterfährst, dann mein Schatzi, ne?
อ๋อ
Das ist so,
ดู เพราะว่า
ne? Ja.
มันเหมือนกับเป็น เงาไม่ค่อยนั่น
Also ist ein bisschen trübe heute.
นะเหมือนกับเป็นหมอกค่ะ เหมือนกับ
Dann, wenn man direkt, kann man sogar aufs Meer gucken von hier.
เรา
Nur ist trübe heute, weißt du, ist nur trübe.
เรา แดดไม่ค่อ แดดไม่ค่อยจ้าแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะเหมือนกับเป็นเหมือนหมอกอะมองไม่ค่อยเห็น
Ja. Hm, ja.
นะ
Na gut, mein Schatzi.
เออ นะคะอ่าเป็นไงเป็นไงอืมเป็นแต่อยู่บ่เออเป็นแต่พักเป็นแต่นอนบ่เนาะโอเค
Ja,
เดี๋ยววันนี้เราจะไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวทะเลนะไปดูหาดไปชมหาดเนาะไปเดินหาดโอเคค่ะมาไปด้วยกันค่ะ
ja, okay. Ja. So, mein Schatzi, wo sind wir denn jetzt hier?
มาค่ะยังไม่จบ
<laughs>
<laughs> จะพาเข้าไปชมบังกะโลค่ะ
Mhm.
เป็น ของครอบครัว
Family Bunk.
ค่ะ
Ja, ja.
มาจะพาเข้าชมเพราะว่าตื่นเต้นไงอยาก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 แสดงว่าเออมันมีอะไรบ้างมันน่าอยู่ยังไง
Family.
เนาะ
Ja, Schatzi, nicht mehr.
เออมันน่าอยู่ยังไงอันนี้
Ja, ist auch schön gemacht, ne? Mit den Vorhängen und äh, ja, hast du so eine kleine Ecke, wo du ausspannen kannst, schön Fernseh gucken kannst, Flachbild.
เออค่ะ อืม เออ อ่ะ อ่ะอืม
Schöne, schöne,
ดู มีโต๊ะมีเก้าอี้
ja, super. Sehr sauber, sehr sauber, ne?
ให้นั่ง
Ne?
เนี่ย ดูดูอีดี
Schön, ja, ja, ja.
เดี๋ยวค่ะ
Oh.
ความความเขาเรียกอะไรนะความมีไอ้นี่เป็นหวดมาทำเป็นขยะถ้าเป็นคนอีสานก็หนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียว
Ja, ja. Ja. Hm. Hm.
เอออันนี้เป็นข้างข้างหลังค่ะข้างหลัง
Hm.
เนี่ยจะทำอะไรครัวเล็กๆก็ได้เนาะ
Kleine, sehr schön. Ja, ja.
ทำครัวเล็กๆก็ได้เนี่ยจะทำอะไรล่ะทำอะไรเล็กๆก็ได้เนาะเนี่ยดู
Ja. Ja, aber schön.
ดูครัวดู
Oh, schön, ja. Mit den sauber, ne?
ปุ๊บ อ่า perfect นะ
Sauber, sauber, ja. Ja, mach's mal hinten die Tür auf. Liegt da Müll vielleicht?
จ้า
Da liegt kein Müll, nö, kein Müll, du.
เดี๋ยวจะเปิดค่ะ ดูค่ะมา ดู
Ey, was ist das denn?
ดูดู
Hier kannst du raus und hier ist grün, hier ist das grün.
ขนาดข้างหลังเขาไม่มีอะไรยังยังสะอาดเลยค่ะยังสะอาดยังแบบโอ้โห
Hier ist grün, hier ist grün. Und hier hast du deine Wassertonne, mein Schatzi.
ค่ะ
Zum, zum, zum Saubermachen hier.
อย่างที่ ว่า เนี่ย
Sehr schön.
ดูค่ะ
Klasse.
เวลาไปลง อะไรมาแล้วก็แบบอ่ะเอานี่สิ
Na, sehr schön.
มาเปิดของเขาป้าที่โทษวันนี้เอออ่ะ
Ah ja, oh, voll sogar. Äh, äh. Toll, ne?
อยากย่างอยาก
Ui,
อยาก ย่าง อยากเอียงค่ะเออค่ะ
ja, da kannst du grillen, ne? Grillen, grillen,
ค่ะ
schön sitzen.
อื
Hier kannst du das Auto parken, schön.
ม ค่ะ
Herrlich.
อืม ถ้ามีรถมาด้วยก็จอด
Na, also sehr,
จอดได้ค่ะ
ja, sehr schön, sehr schön.
จอดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
Ja, herrlich.
ปาที่โท
Und sauber, schön, schön, schön.
ษเนาะ พุกมา
Auch von der Zeug ist nicht laut hier, ne? Sehr,
เดินแบบไม่ใส่รองเท้าก็ไม่เอ่อระคายเคืองเลยอืม
ja. Ja, sehr schön.
เออ
Hong Nam noch mal schauen, mein Schatzi.
หอด เอา เอาเอาเอาไปเอาไปเอา
Hong Nam schauen.
ไป
Guck mal. Hong Nam mal gucken.
อืมเป็นอยากโซ่เ ป็นอยากโซ่ของนะเอาเปิดไฟก่อนจ้าไฟอยู่ไหนคะนี่ไง
Oh ja. Ja. Da.
นี่เบิ่งดูนี่เจ้า
So, guck mal, ja, ja. Herrlich, ja.
เบิ่งอืมหัง
Ja, schön mit Vorhang, super gemacht.
พอหังดู
Ja.
Ja, sehr schön.
เจ้าจะอาบน้ำเจ้าก็ปิดแล้ว
Ba,
เอา
Ba Abnahme, Leo, Leo.
เออนี่ไม่อาบน้ำเร็ว
Ba Abnahme, Min, Min.
ๆนี่
Ach, oh,
was redest du nicht schön <laughs> ดูค่ะ
Spaß, Spaß, mein Schatz. Ne?
ดูอืม
Ne? Sehr schön, sehr
ผ้าเช็ดตัวเขาก็สะอาดไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
Ne?
เพราะว่าอย่างที่บอกตอนไปพักเกาะช้างก็ไม่ได้ถูกนะคะแพงกว่านี้
Ja, ja, ja.
ผ้าเช็ดตัวแบบโอ้ยเวลาจะเช็ดนี่จนโอ้ยตายแล้วอืม แล้วห้องนอนก็อาบอัน
Sag mal, die
นี้
Chefin spricht Deutsch hier, ne?
ดีมากเลย ค่ะ
Sag mal, die, die, die Chefin spricht Deutsch.
อาโซเขาบอกว่าไอ้เจ้าของบังกะโลเขาเนี่ยเขาเขาพูดภาษาเยอรมันได้ค่ะ เออพูด
Ne, man kann auch gleich
ภาษาเยอรมันได้
schön äh,
อืม
zum, zur Toilette durchgehen, ne? Mit Durchgangstür, mein Schatzi, ne?
อยากค่ะ ค่ะ
Schau mal da mit Durchgangstür.
อ่า
Ne? So wie es üblich,
อันนี้ห้องนอนห้องนอน
ne?
ห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเนาะเนี่ยสามารถที่จะ
Ja, ne? Gleich zum Hongnahm durch.
เปิดเข้าไปห้องน้ำได้เลยเนี่ย
Ja,
เอา
ja.
เปิดเข้ามาล่ะ มามา
Sehr schön, ja, sehr schön, ja. Ne, das ist schön, ja.
โซ เนี่ย
Alles schön mit Rollos sozusagen zum Auf,
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยนอกอายปิดเลย
ne? Ja,
ไว้จะใส่กิน
ja,
ดูค่ะ ตอนตอนตอนแรกไม่รู้ว่ามันคือมันคือมะพร้าวเนี่ยกะลามะพร้าวดูเบิ้งดูเขาเห็ดเป็นเห็ดเป็นโคมไฟนะดูค่ะ
ja.
ดู
Das sind kleine Details, ne?
ประดิษฐ์นะ
Mhm.
ประดิษฐ์ดูค่ะสวยงามขนาดไหน
Ja. Mhm.
โอ้ย
Sehr schön, da komm mal schön mit,
ยังมา ถอดรองเท้าโดยไม่ต้องได้บอก เลยเพราะว่ามันสะอาดอืม
schön mit Paklom hier. Schön mit Paklom noch, ein Ventilator, Paklom noch.
อาโซพัดลมก็มีค่ะแอร์ก็ มี
Äh, ja, natürlich. <laughs> Ja. Und ich bin der Smarte hier, ja.
พัดลมก็มีแอร์ก็ มี
Ah, hier wird schon wieder
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้คนคนให้บริการที่ประทับใจ
ja. <laughs>
มากอยากกินอะไรเนาะอยากดื่มอะไร
Das ist hier die, ne?
ตอนเช้ามีกาแฟแล้วก็มีนมสดด้วย เออ จะเอาเนยเทียมหรือจะเอานมสด
Perfekt. Mhm.
<laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเชิญ บี สี่ เลยนะคะ
โอเคค่ะ
Bissi, dann gehen wir noch mal rüber, ne?
เอายังไม่จบนะคะยังไม่จบนะนี่สิพาไปไปส้มอีกของข้างๆค่ะ
Mhm.
<laughs> มามาค่ะ
Dann
มาไปด้วยกันมาค่ะ
ich stopp. Gehen wir rüber, machen wir gleich weiter dann.
โอเค
Zimmer an dir.
ยังไม่จบค่ะยังไม่จบ <laughs> เข้าเข้าห้องไหนแล้วไม่อยากออกเลยอยากนอนเลย
<laughs> Du bist ordentlich am Schwitzen, mein Schatzi.
อันนี้เป็นเตียงคู่ค่ะ
<laughs> Nun.
อันนี้เป็นเตียงคู่ไม่ใช่บังกะโลเดี่ยวนะคะ บังกะโลเดี่ยวตะกี้เนี่ยอันนี้เป็นเตียงคู่
Mhm. Ja.
เอ่อที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นเตียงเดี่ยว อืม
Ja.
ดูค่ะ เตียง คู่เข้ามาปุ
Sehr schön, ne? Alles ganz toll gemacht.
๊บค่ะ ดูค่ะ
Sehr schön gemacht, sehr schön.
โอ้ โอ
Ich mag den Schrank besonders gerne.
้ อื
Er ist, er riecht nicht muffig und äh, gar nichts.
ม คุณผู้ชายเขาบอกฉันชอบ
Ne? Ne?
โดยเป็นพิเศษเลยอันนี้นะ
Massivholz, ne? Sehr schön, ja. Ne?
ชอบเป็นพิเศษเลยดูค่ะ
Sehr schön. Und dann überall Holzbügel.
เนี่ย ดู
Die kommen alle aus Deutschland.
แล้วก็มีไม้แขวนไว้
Ja.
บริการเลยค่ะสะอาดค่ะ
Ja. Ne?
โอ้ย
Oh je.
เงิดเนาะบดีบดีว่าสิมาโฆษณาเด้อนี่
Kleine, kleine Küche, kleine Küchenzeile drin.
เอ อ
In jedem Zimmer eine Uhr, mein Schatzi, in jedem Zimmer eine Uhr.
ค่ะ อื มค่ะ ทุกทุกห้องจะมีจะมีนาฬิกาบอกเวลา
Ne?
ค่ะทุกห้องจะ
Ja, ja,
มี
ja, sehr schön.
air condition แล้วก็มีพัดลมค่ะแล้ว ก็มีเป็นเหมือนมินิ
Sehr schön. Ja,
เอ่อ
ja.
เหมือนเหมือนกับว่าครัวเล็กๆนะคะ
Ja,
ครัวเล็กๆเนี่ย
sehr schön, ja. Mhm.
ดูค่ะ
Sehr schön, ja.
ของเราห้องเราก็มีค่ะ
Ja.
ครัวเล็กๆครัวเล็กๆ
Ja.
แล้วก็
Guck mal die Hong-Nam-Geschichte nochmal an.
เนี่ยห้องน้ำเหมือนห้องน้ำเราเลยเอ่อ moment เนี่ย
Und daher, ah ja, guck mal, sehr schön.
เนี่ย ตรงนี้มันจะดูเด่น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 
Ja,
แจ๊ก
sehr schön, ja.
เด่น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 แจ๊ก
Ja.
อันนี้จะแยกค่ะ ห้องส้วมโอ้
Oh, alles schön sauber, ja.
ยก็จะไปไทยไกลหลาย พอ
Hey, ich will keinen Toilettencheck machen, ich bin kein Hotelprüfer.
เนี่ย แล้วก็ห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำดูค่ะ ดู
Ja, ja.
เออไม่ได้เวอร์นะคะ ไม่ได้เวอร์แล้ว
Mhm.
ไม่ได้คิดว่าจะมาโฆษณาอะไรให้เขาพอดีครั้งแรกที่เรามาพักด้วย เห็นมันแบบเราประทับใจเนี่ย เราก็เลยคิดว่า โอ้น่าจะเอ่อทำอะไรให้ให้คนที่เขาดู
Mhm.
YouTube เราเนี่ยเห็นแล้วโอ้เขาเผื่อเขากำลังเดินทางจะมาเที่ยวมาพักเขาจะได้
Oh, die Bananen wachsen hier.
มามาเที่ยวมาพัก
Herrlich.
แล้วก็จะได้เหมือนเรา
Schön. Guck hier auch Hong Nam, also
อืม
zum Wasser sauber machen für die Füße, weißt du?
ค่ะ อื มค่ะ
Das ist schön, das mag ich gerne, so kleine
ดู
Detailsachen, ne? Guck mal, da wurde auch gewaschen.
ดู อืม
Sie hat auch gewaschen.
ดูค่ะ
Guck mal, schön, ne? Sehr schön, ja.
ดูค่ะข้าง หลังอื
Sauber, ne? Kein Pa-,
ม สะอาด
keine Pappe, kein Plastik,
โอ้ ย
keine Flaschen, ne?
ค่ะ ดู
Das ist herrlich, ja.
เออ มันก็เลยสบายใจเนาะอื
Schön.
ม
Sehr schön, ja.
ค่ะ ตื่นขึ้นมาสบายใจเลย
Ja, sehr schön, ja.
ตื่นขึ้นมาไม่อยากกลับบ้านเลย
Schön. Schön, schön großer Kühlschrank dabei, ne? Schau mal hier.
ค่ะ ดู
Großer Kühlschrank hier, ne?
ค่ะ
Hm, sehr schön.
ค่ะ
Ne? Wasserkocher, Kaffee dazu,
ปิดไฟก่อน อื
ne?
ม
So wie es üblich ist. Ja, schön. Ne?
โอเค
Klasse. Ja.
เนาะ
Super.
ปิดไฟก่อนนะคะ
Ja.
ไป
So.
จบ
So.
โอ
Okay, mein Schatzi.
้ ยเห็นไหม
Dann beenden wir das Video mal, ne?
ตื่นเต้นกับเราไหมคะ
Ja.
ตื่นเต้นเนาะ
Ja.
เออ หายากนะ จะหาที่พักหาบังกะโล เพราะว่าเรามาจากเกาะช้างมาจากเกาะเสม็ดแล้วเรามาทั้งเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพิ่งมาเจอตรงนี้ที่ว่าเราประทับใจที่สุดค่ะ แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบราคา
Ja.
เขาก็ไม่ได้แพง เอ่อ จะเป็นว่าราคาย่อมเยากว่าที่อื่น นิกซูนะ
Nee, nee, lass mal.
รัส
Die lü-, wird immer gelüftet hier, Maus.
โอเค ดู อื ม
Du weißt, die riechen nicht, ne?
ค่ะ
Die riechen hier gar nicht, ne? Ne?
โอเค
Na, schön. Hier gibt's sogar Ascheimer vor die Tür, ne?
อืม
Hat man auch selten, ne?
อืม ต้องบอกว่าที่ในแต่ละห้องแต่ละห้องนะมันเขาจะมีเก้าอี้ให้สองตัว
Guck mal hier so. Ja. Ja.
แล้วก็จะมี เอ่อที่เขี่ยบุหรี่ค่ะ
Ja. Ja. Ja.
มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วย
Ja. Sehr schön, ja.
ดู อันนี้ห้องเราใช่ไหม
Ja, gut.
Das ist unser Zimmer นะ
Das ist unser Zimmer. Jetzt ist. Und tschüss, mein Schatzi.
อ่า เป็นไงคะอ่าฮะเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนั่งมอไซค์กัน โอเคนะคะ โอเค บ๊ายบาย